สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์นะคะ เห็นไหมคะ จากช่อง Forex สไตล์แม่บ้านนะคะ หรือแม่บ้านเล่น Forex นะคะ ได้เข้าออเดอร์ไว้ เมื่อวันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เข้าในค่าสกุลเงินตัว ยู เจ หรือ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะคะ เข้า short หรือเข้า sell ไว้ที่ volume สองจุดศูนย์ ล็อต ที่ราคา หนึ่งศูนย์เก้าจุดเก้าสองสี่ นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าหกเจ็ดสี่ นะคะ กำไรอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยประมาณนะคะ นี่นะคะ พอร์ตนี้มียอดเงินทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญค่ะ แต่ตอนนี้หน้าพอร์ตมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญ คือได้เข้าซื้อขายครั้งแรกเมื่อวันอังคาร เอ่อ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำไรมาแล้ว สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะคะ พอร์ตนี้จะเล่นเทรนยาวค่ะ เทรนยาวก็คือว่า เป็นลาย H นะคะ เห็นไหมคะ เอช หนึ่ง นะคะ ยู เอส ดี เจ พี วาย เอช หนึ่ง นะคะ เป็นลาย เอช หนึ่ง ดู ดูจากค่า indicator สาม ตัวค่ะ คือตัวที่หนึ่งก็คือ Stochastic นะคะ เส้นสีฟ้ากับสีเขียว เออ สีแดง ดูสีฟ้าเป็นหลักนะคะ ถ้าสีฟ้าตัดขึ้นข้างบนก็เล่นขึ้น ถ้าสีฟ้าตัดลงข้างล่างก็เล่นลงนะคะ ตัวสีฟ้าเนี้ยจะเป็นตัวที่ดีและมีค่า คือเขาจะบอกล่วงหน้าก่อนว่าตอนนี้ราคาที่ขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยจะลงแล้ว หรือราคาที่ลงลงอยู่จะขึ้นแล้ว ตัวที่สองคือ เอ ดี เอ็กซ์ ค่ะ เอ ดี เอ็กซ์ ก็คือเส้นสีเขียวกับสีแดง ถ้าเส้นสีเขียวตัดลงแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาบอกว่าราคาจะลง แต่ถ้าเส้นสีสีเขียวตัดขึ้นแบบนี้ก็บอกว่าราคาจะขึ้น ตัวที่สามก็คือไข่ปลาหรือพารานะคะ ไข่ปลานี่ก็มีความหมายว่าถ้าไข่ปลาอยู่ข้างล่างหมายความว่าเขาบอกว่าราคาจะขึ้น แต่ถ้าไข่ปลาอยู่ข้างบนเขาก็บอกว่าราคาจะถูกกดลงก็คือจะลง ดังนั้นเราจะเอาดูตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สามประกอบกัน ถ้า indicator สองตัว confirm พร้อมกัน ก็คือเช่นตัว Sto เนี่ยจะต้อง confirm ก่อน อย่างอ่ะตัว Sto ตัดลงใช่ไหมคะ สีฟ้าลง เราก็เตรียมตัวแล้วว่า เอ๊ะ แสดงว่า ราคาจะลงแล้วเราเตรียมที่จะเล่นลง เราก็มารอตัวสีเขียว กับไข่ปลาว่าตัวไหนจะมาก่อน ถ้าสีเขียว ตัดลงก่อน ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่า confirm และสองตัวว่าลง เราก็เข้า short ได้เลยตรงแท่งนั้นนะคะ หรือถ้าใครเอาชัวร์เลยรอไข่ปลาค่ะ ถ้าไข่ปลาอยู่ข้างบนนั่นหมายความว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยฉันลงชัวร์แล้ว เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้า short รอที่ไข่ปลาเกิดก็ได้นะคะพอไข่ปลาเกิดเกิดข้างบนแท่งไหนก็หาจังหวะราคาแล้วก็ short ที่แท่งนั้นเลย แต่ การลงทุนคือความเสี่ยง forex หุ้น ทีเฟก เหมือนกัน เมื่อเราเข้าออเดอร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีเราจะต้องถูกราคาเหวี่ยงบ้าง อย่างเราเช่นเล่นลงเนี่ยมันก็จะมีราคาขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็คือหมายความว่าเมื่อเราเข้าออเดอร์ปุ๊บเนี่ยหนึ่งเราจะต้องขาดทุนในตัวของค่าคอมก่อนแล้ว เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยเราเล่นลงแล้วราคามันยังขึ้นอยู่ เราก็จะต้องคอขาดทุนในตัวที่มันยังขึ้นอยู่จนกว่าแรงแรงซื้อจะหมดไปแรง short เข้ามาเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น การที่เรามีหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญ แล้วเราเข้าเล่น สองจุดศูนย์ หลอตเต็มที่ไม่เกิน สามจุดศูนย์ หลอตเล่นเทรนยาวอย่างนี้ได้เงินตลอดทุกครั้งเลยค่ะ โอกาสขาดทุน เท่าที่เล่นมาหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนตั้งแต่เดือนเมษาวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้สามสิบเอ็ดพฤษภา เคยล้างพอร์ตครั้งเดียวค่ะอันนั้นคือเข้าไป สามสี่ ตัว สองจุดศูนย์ หลอตแล้วก็นอนไม่ได้ดู บังเอิญวันนั้นเกิดอะไรขึ้น มันลงทีเดียวหมดพอร์ตเลยอันนั้นเป็นการทดลองอะค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ทำให้เรารู้ว่าโอเคแล้วตั้งแต่นั้นมาหนึ่งปีกว่า เล่นพอร์ต เล่นพอร์ตเดียว สองจุดศูนย์ หลอตหรือ สามจุดศูนย์ หลอต ได้เงินตลอดทุกอาทิตย์ทุกเดือนค่ะณวันนี้ที่เราทำไมเข้าไปซื้อ เอ่อเข้าไปเล่นลงก็คือจากที่เราเข้าเล่นขึ้นไปตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ พอมันชนเกิดแท่งขึ้นตรงนี้เราออกออกหน้า หน้าซื้อไปแล้วแล้วเราก็รอเราจริงๆเราต้องเล่น short เลยแต่พอดีวันนั้นไม่ได้เล่น ติดธุระอะไรไม่ทราบก็มาเข้า short ตรงนี้ มาเข้า short ตรงนี้เพราะอะไรหนึ่ง โดย indicator สำคัญของเราตัวที่หนึ่งบอกว่าขึ้นมา oversold overbought แล้วคือมีการซื้อมากเกินไปแล้ว ราคาขึ้นจะไม่ไหวแล้วหรือราคาใกล้จะลงแล้วนะคะเห็นมันจะมีการตัดขึ้นตัดลงหลายครั้งแต่ยังลงไม่ได้ อันเนี้ยตัวแรกเนี่ยเราดูเตรียมตัวแต่เรายังไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะ short ไม้นี้เป็นไม้ที่หนึ่งไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเกิด เอ ดี เอ็กซ์ ตัดลงหรือเกิดไข่ปลาลงก็ค่อยมาใหม่อีกไม้หนึ่ง ถ้าบางคนไม่เอาเอาไม้เดียวก็รอสองในสามหรือรอสามตัวเลย ก็คืออันเนี้ย อันนี้ตัดลงแล้วยังไม่ชัวร์เราก็มาดูว่า เอ ดี เอ็กซ์ มีการตัดลงตรงนี้ เห็นไหมคะ สีแดง สีเขียวมาตัดลงตรงนี้จะเสร็จแล้วไปไม่รอด ก็ขึ้นไปหน่อหน่อย แต่ตรงนี้สมมุติว่าเราตรงนี้แล้วเรา short เข้าตรงนี้แล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเรา short เข้าตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือสู้ได้นะคะ เงินเราพอ เห็นไหมคะ มันมีการขึ้นไปตรงนี้หน่อย แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดก็ต้องลง อย่างเงี้ย เพราะมันสูงมากเกินไป คนที่ซื้อสุดท้ายก็เสี่ยงสูง แต่คนที่เล่น short เล่นล่างจะปลอดภัยกว่า เห็นไหมคะ ราคาขึ้นไปจากตรงนี้ การลงก็จะลงสูง แต่การขึ้นต่อมันก็น้อย แต่เสร็จแล้วอะ ถ้าเราเข้าตรงนี้ไปไหม หรือเราไม่เข้าเลย เราก็รอ เพราะเราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะยังไง รอไข่ปลาเลยค่ะ นะคะ มันมีไข่ปลาลง ตรงนี้ก็เล่นสั้นได้นะคะ ถ้าใครนั่งเฝ้าอยู่ แต่เมื่อเข้าไปแล้ว ถ้าเกิดไข่ปลามาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย เราต้อง short ทันที ออกหน้านั้น เพราะนั้นเคสเนี้ย เข้าไปตรงนี้ เข้าไป short ตรงนี้ เสร็จแล้วมันขึ้นไปตรงนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือ ก็ถือสู้ เพราะอะไร เพราะตรงเนี้ยมันอยู่สูงมาก โอกาสไปมันก็น้อย ตรงเนี้ย เอ ดี เอ็กซ์ ก็มาลงติดต่ำมาก โอกาสที่มันจะลงมันก็เยอะไงคะ เพราะฉะนั้นเราก็สู้แล้วจนสุดท้ายมาไข่ปลา เห็นไหมคะ มันก็ตีลงมาเรื่อยๆ ไข่ปลาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถือสู้ไป เมื่อวันเสาร์ปิดตลาดไปได้กำไร ยี่สิบสาม เหรียญกว่า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุด พอมาวันนี้เปิดตลาดมา ได้มา สี่ร้อย กว่าเหรียญเห็นไหมคะ มันลงต่อ ไข่ปลามาอย่างนี้ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเราจะมองตรงนี้นะคะ เราเข้า เราการเข้าตลาด เราต้องเข้าที่ไข่ปลาเม็ดแรกไม่เกินเม็ดที่สองนะคะ ไข่ปลานี่เป็น indicator ตัวสุดท้ายที่เราจะเล่นตามเทรนนี้ คือหนึ่งเราอาจจะเล่นตามตัว Sto ตัวเครื่องมือตัวที่หนึ่งก่อน หรือสองตามตัว เอ ดี เอ็กซ์ สามนี่จะเป็นตัวไข่ปลา ถ้าไข่ปลาเลยเม็ดที่สองไปแล้วไม่ควรเล่นนะคะ รอรอบใหม่ไปเลย แต่อันเนี้ยอะแต่แล้วเสร็จแล้วถามว่าเวลาที่เราจะทำกำไรออกออกจากตลาดก็คือว่า หนึ่งถ้าไข่ปลามาได้ครึ่งทางเห็นไหมคะ มันอาจจะเกิดการผันผวน เนี่ยเราก็เตรียมตัวแล้วจะออกทำกำไร ถ้าคนไม่รอเล่นรอบ ถ้ารอเล่นรอบหมายความว่ารอจนไข่ปลากลายมาอยู่ข้างล่าง เม็ดแรกทำกำไรออกเลย แล้วก็ซื้อตามขึ้นเลย เพราะถ้าไข่ปลามาอยู่ข้างล่างหมายความว่าราคาจะขึ้น เราก็จะเปลี่ยนทาง แต่ถ้าไม่อย่างนั้น เราบอกเราไม่เอาเราเอาแค่ครึ่งเดียวเราไม่รอ เพราะว่าการที่รอไข่ปลาลงมาข้างล่างเนี่ยราคาอาจจะตีขึ้นไปจะกินกำไรเราหมดหรือเสียเสียกำไรไปเราเสียดายได้กำไรตอนนี้แล้วเราพอแล้วสี่ร้อยกว่าเหรียญ เราก็ดูตรงนี้นะคะ ไข่ปลามาครึ่งทาง ห้าหก เม็ดเตรียมตัวถ้าได้กำไรกับข้อสองมาดู Sto Sto ลงมาอยู่ข้างล่างนี้แล้ว ตัวที่สองแล้ว confirm ตัวที่สองแล้วว่าราคาเนี่ยอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่แล้ว มาดู เอ ดี เอ็กซ์ ถ้า เอ ดี เอ็กซ์ สีเขียวขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย ก็หมายความว่าการการลงก็ไม่ค่อยดีแล้ว เขาอยากจะขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้เขารอไข่ปลา ถ้าไข่ปลาลงมาอยู่ข้างล่างการขึ้นก็จะพรวดพรวดทันทีนะคะ โอกาสที่จะลงมันได้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดมีข่าวอะไรหรืออะไรเงี้ยราคาลงต่อได้ แต่ตอนนี้เราได้กำไรแล้วคือ สี่ร้อย กว่าเหรียญ เอาให้ชัวร์ ก็คือตอนนี้สองตัวในสามตัว confirm ว่าฉันอยากจะขึ้น ฉันไม่อยากลงแล้ว ตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำกำไรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำกำไรกันนะคะ การทำกำไรก็คลิกจากตรงนี้ อ่า ขึ้นตรงนี้นะคะ เราไม่ตั้งราคาค่ะ เราออกเลย นี่นะคะ ออกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น เห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะคะ แล้วเราเนี่ย ก็จะคือเราได้ออกที่ราคานี้แล้วนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าจุดหกห้าห้า นะคะ ตอนนี้ยอดกำไรรวมเป็น หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามจุดสองเก้า นะคะ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ หรือถ้าเรามาเช็คว่าเราได้กำไรเท่าไหร่เมื่อกี้ เราได้กำไรไป